อย่าลืมกดติดตาม และกด กระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาเดือนเมษายนกับผู้ที่เกิดราศีกุมภ์กันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างในเดือนนี้นะคะ ค่ะก็ใครที่เข้ามาดูแม่หมอครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดดาวไว้นะคะในแฟนเพจแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ที่ตำแหน่ง ตัวตนนะคะเป็นไพ่เดอะมูนนะคะแสดงว่าในเดือนนี้นะคะชาวราศีกุมภ์นะคะต้องบอกก่อนนะว่าไม่ใช่จะเป็นทุกคนอาจจะเป็นบางท่านบางคนนะคะเพราะว่าแม่หมอก็เป็นตัวแทนในการจับไพ่อาจจะตรงหรือไม่ตรงแต่ละบุคคลก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเป็นไพ่เดอะมูนนะคะใบแรกเนี่ยไพ่เดอะมูนนะคะก็คือว่าในเดือนนี้คุณอาจจะมีในเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลนะคะวิตกจริตเกิดขึ้นเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากนะคะเก็บไปคิดนะคะจิตประสาทนะคะเกี่ยวกับโรคทางจิตได้หรือบางคนที่แบบว่าคิดมากคิดมามันส่งผลถึงโรคเครียดไมเกรนได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามอย่าอยู่คนเดียวอาจจะต้องหากิจกรรมทำบางสิ่งบางอย่างนะคะให้สมองเราไม่ต้องคิดย้ำๆซ้ำๆนะคะไปที่เรื่องเดิมๆมันอาจจะพาเครียดพาปวดหัวพากังวลใจได้นะคะ ลำดับต่อมาไพ่การเงินนะคะเป็นไพ่6เหรียญนะคะแสดงว่าในเดือนนี้นะคะหลายท่านมีเกณฑ์ที่จะมีคนอาจจะมายืมเงินคุณนะคะหรือถ้าไม่อยากให้คนอื่นมายืมเงินก็ง่ายๆไปยืมเงินคนอื่นก่อนแล้วก็รีบใช้ซะเป็นการแก้เคล็ดนะคะในกรณีนี้การเงินนะคุณมี ในเรื่องของหลบเลี่ยงไม่ได้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะคะมีคนมาขอหยิบยืมนะคะมาขอความช่วยเหลือคุณก็ได้นะคะในเดือนนี้แต่ก็ต้องบอกก่อนว่า คุณเป็นคนที่ใจบุญอยู่แล้วนะคะในเดือนนี้คุณจะเป็นคนใจบุญให้ได้เปได้แล้วก็ซึ่งการที่ให้ของคุณนั้นก็อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในพื้นฐานที่คุณไม่เดือดร้อนสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ไม่เดือดร้อนตามกำลังของเรานะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็เป็นเดือนของคนใจบุญจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะอาจจะไปทำบุญต่างที่ต่างถิ่นหรืออาจจะมีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นก็ได้นะคะกับชาวราศีกุมภ์นะคะต่อมาในตำแหน่ง เพื่อนฝูงนะคะหรือสังคมเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะคบหลายคนคบเพื่อนหลายกลุ่มเหลือเกินนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่เรียนเพื่อนที่ทำงานเพื่อนที่ฟิตเนสนะคะหรือเพื่อนร่วมกิจกรรมต่างๆนะคะเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมี เพื่อนฝูงหลายๆวงการนะคะรวมไปถึงอาจจะมีรายรับจากเพื่อนนะคะหรือมีรายรับหลายๆทางนะคะเพื่อนชวนไปนั่นไปนี่มีเพื่อนชวนไปไหนก็ไปหมดนะคะเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงค่อนข้างดีค่อนข้างเยอะเหมือนกันอุดมสมบูรณ์นะคะไปกับเพื่อนตลอดในเดือนนี้เนาะ ลำดับต่อมา ในตำแหน่งครอบครัวก็โอเคใช้ได้นะคะเป็นเด็กเรียนนะคะบางทีอย่างที่บอกว่าในเรื่องของความใจบุญอาจจะเป็นไปได้ว่าในกรณีนี้ชาวราศีกุมนะคะเพราะว่าตำแหน่งการเงินมันก็อย่างที่บอกว่าจะมีคนมาขอความช่วยเหลือกับคุณในตำแหน่งครอบครัวก็ขึ้นเป็นไพ่เด็กเงินนะคะเด็กเหรียญแสดงว่าอาจจะมีคนในครอบครัวต้องการเกี่ยวกับการเงินการทองให้คุณ support นะคะหรือไม่ก็คนในครอบครัวก็มา support การเงินการทองให้คุณก็ได้ในกรณีนี้แต่จำนวนไม่มากก็จำนวนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรก็แค่เตรียมไว้ให้ support กันและกันนะคะ ในตำแหน่งของลูกหลานหรือบริวารถือว่าใช้ได้นะคะเดือนนี้นะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะ เป็นที่พอใจนะคะของลูกหลานหรือบริวารเข้าใจกันมากขึ้นนะคะมีความสุขนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าคือมีเสน่ห์ต่อบริวารนะคะมี FC เป็นบริวาร มาในตำแหน่งอรินะคะก็ต้องบอกว่าเดือนนี้ค่อนข้างที่จะงานหนักนะคะบางคนเนี่ยอาจจะเกี่ยงงานก็ได้เพราะมันเป็นไพ่10ไม้เท้าและอยู่ในตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งเสียนะคะหมายความว่าตัวคุณจะต้องมีความขยันมากกว่านี้นะคะ จะต้องมีความทุ่มเทแรงกายแรงใจมีความพยายามที่จะต่อสู้มีมานะอดทนมากกว่านี้นะคะในเดือนนี้บางคนก็ยังมีในเรื่องของความอดทนที่น้อยเกินไปไพ่ตำแหน่งอริก็มาเตือนเรามาคอยบอกเราว่าเพิ่มเติมตรงนี้นะเดี๋ยวเรื่องต่างๆที่กังวลอยู่มันก็จะดีไปเองนะคะส่วนในตำแหน่งความรักนะก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่สามไม้เท้าแห่งการเดินทางไกลแสดงว่าเดือนนี้นะคะคนโสดก่อนคนโสดอาจจะยังไม่เจอใครนะคะนะเต็มที่ก็จะมีคนคุยแต่เป็นคนคุยที่ได้แต่คุยกันอยู่ห่างๆอยู่ไกลๆนะคะอาจจะยังไม่ได้เจอหน้าแฮปปี้มงลงนะคะยังคุยกันไปก่อนนะคะหรือคุยกันมาหายๆนะคะเพราะว่าเราอาจจะใช้เวลาในการทำงานมากเกินหรือใช้เวลาในการเรียนมากเกินไปนะคะส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะคะก็คล้ายๆกันนะคะแฟนเราอาจจะใส่ใจหน้าที่การงานมากกว่าอยู่ไม่ติดที่นะคะต้องมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องจึงทำให้ความสัมพันธ์นั้นไม่หวานชื่นเพราะต่างคนก็ต่างทำงานนะคะซึ่งไพ่ตัวตนมันก็บอกเลยว่าเราจะอาจจะวิตกกังวลเป็นไปได้อาจจะวิตกกังวลเรื่องความรักเพราะฉะนั้นนะคะถ้าแฟนของเราไปทำงานเดินออกไปต่างที่ต่างถิ่นนะคะอันนี้ก็ต้องให้เวลาเขาก็ต้องเข้าใจด้วยนะคะเนาะหรือบางคนที่อยู่ในขั้นทะเลาะกันนะคะมีเกณฑ์ที่จะเลิกลาได้ต่างคนต่างแยกย้ายนะคะมีเกณฑ์ที่จะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆกันได้นะ ต่อไปในตำแหน่ง มรณะหรือตำแหน่งสุขภาพนะคะก็ถือว่าแข็งแรงดีนะคะแข็งแรงดีมั่นคงดีนะคะเพียงแต่บางท่านนะคะ ถือเหรียญใหญ่ขนาดนี้หลายคนอาจจะมีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับสุขภาพตรวจสุขภาพประจำปีนะคะซื้อประกันเอาเงินไปรักษาหรือ follow อาการนะคะบางคนก็จะขึ้นตรงนี้แต่ดูจากหน้าไพ่แล้วอาการก็จะดีขึ้นนะคะหายดีขึ้นในเร็ววันนี้นะคะ ในตำแหน่งชื่อเสียงนะคะก็ระวังชื่อเสียงระวังจะถูกคนอื่นเอาเราเป็นนินทาหรือระวังจะ มีในเรื่องของการที่คนใกล้ตัวเราหูเบานะคะไปรับฟังสิ่งผิดๆจากเรามาแล้วก็เอาไปพิจารณาด้านดีด้านไม่ดีของเราอันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยก็นิ่งไว้ก่อนก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าในตำแหน่งการงานของเราก็ยังออกมา support ดีนะคะว่าเราถึงแม้คนอื่นจะเตรียมโค่นบัลลังก์ของเรานะคะเลื่อยขาเก้าอี้ค่ะแต่เราไม่ต้องห่วงนะคะว่าในตำแหน่งหน้าที่การงานของเรามีโอกาสที่จะเจริญเติบโตมีโอกาสก้าวหน้าพัฒนาเป็นช่วงขาขึ้นด้านการงานนะคะอ่ะได้เพราะฉะนั้นใครที่ทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินซื้อมาขายไปขายฝากนะคะอันนี้ดีขาขึ้นเลยนะคะแต่ว่าบางทีก็ต้องระวังนิดนึงอาจจะมีทุกขลาภมาก่อนนะคะแล้วค่อยได้รับผลตามมาที่หลังนะจ๊ะ ส่วนในตำแหน่งโชคลาภนิ่งนะคะโชคลาภอาจจะยังไม่ได้มีเข้ามามากนักนะคะก็หรือบางคนนะ ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะต้องเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะอ่ะพระก็ได้เกจิที่เรานับถือศรัทธานะคะหรือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือศรัทธาพระเกจิ องค์พญานาคพระแม่ต่างๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือแต่ถ้าใครไม่ได้เคารพนับถืออะไรเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจก็ไม่เป็นไรนะคะก็อาจจะยังนิ่งๆนะคะยังไม่แนะนำให้เล่นโชคลาภในเดือนนี้นะคะและสุดท้ายในตำแหน่งวินาศก็ระวังในเรื่องของการใช้เงินก้อนเงินใหญ่หรือว่าบางคนมีเกณฑ์ที่จะ ใช้เงินเกี่ยวกับด้านการศึกษาหรือการลงทุนต่างๆใดๆก็ต้องศึกษาให้ดีอาจจะต้องเปิดไพ่เพิ่มเติมว่าสิ่งที่จะทำในอนาคตนั้นจะดีหรือไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวเราหรือไม่นะคะอ่ะโอเคนะคะเซตนี้สำหรับชาวราศีกุมภ์ถ้าถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะคนดูดวงคือคนที่รอบคอบเพราะความไม่แน่นอนคือความแน่นอนค่ะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ